น้อมนมัสการพระคุณเจ้า คณะสงฆ์ทั้ง 5 รูปไว้ ณ โอกาสนี้ ในช่วงเวลานี้ท่านแขกผู้มีเกียรติพร้อมเป็นที่เรียบร้อย จะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีทางศาสนา ท่านแขกผู้มีเกียรติคะ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเริ่มต้นนะคะ กับความเป็นมงคลด้วยพิธีทางศาสนา ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญทางคู่บ่าวสาว ได้พร้อมใจกันนะคะ ยืนขึ้นบรรจงจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยในห้วงเวลานี้ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ น้อมนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปพร้อมกันค่ะ
Sugatiṃ yanti.
สาธุ
Sīlena bhogasampadā.
สาธุ
Sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ลำดับต่อจากนี้ไปจะกราบอาราธนาพระคุณท่าน ได้สวดสาธยายพระปริตร เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคู่บ่าวสาว และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกท่านยังคงประนมมือค่ะ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
Pharitvāna mettaṃ.